งู งู ไปไหน
งูไม่มีหรอกมั้ง
โอ้
หอแดง ไปไหน หอแดงอีที
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับช่องน้องสีนวลเมืองยางอ่าก็วันนี้แต่งตัวลิซ่าหรือเปล่า ซีลา ลาลิซ่านะคะอ่าก็คือไม่ใช่นะวันนี้อ่าน้องสนออกมาข้างนอกวันนี้เพื่อที่ วันนี้ขอมาแก้หน้าใหม่นะคะ จากคลิปที่แล้วที่แกงหอยไปนะคะเอาวันนี้ ซื้อหอยมาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แต่ว่าน้องเสือไม่ได้เป็นคนมาแกง คุณป้าจะมาแกง
<laughs> เอื้อยเข้ามา แต่ว่าเมื่อกี้เข้ามาตกใจเลย <laughs> น้องหลังก็พยายามจะเออจะ คิดอยู่ คิดอยู่แล้วแบบมียืนมีเอ่อหันไปเจอเลย <laughs> ตกใจหมดมา
วันนี้ขอมาแก้หน้าใหม่นะคะ จากคลิปที่แล้วที่แกงหอยไปนะคะเอาวันนี้ ซื้อหอยมาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แต่ว่าน้องเสือไม่ได้เป็นคนมาแกง คุณป้าจะมาแกงให้กินนะคะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราค่อยดูว่าเออเขาแกงยังไงกันเนาะอ่ะ เมื่อคลิปแล้วคลิปที่แล้วอ่ะยิ่งกินยิ่งเค็มนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้อ่ะพี่สาวน้องเสือกำลังล้างหอยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หอย อันนี้ห้าหยวนก็ประมาณยี่สิบห้าบาท สามวัน สามสามบาทนะ สามจานนะคะจานจานละสองหยวนสุดก็ ใส่ใส่เกลือนะคะอ่ะก็สุดท้าย อ่ากินใกล้จะหมดก็ใกล้ใกล้จะหมดก็ยิ่งเค็มนะคะอ่ะยิ่งยิ่งใกล้หมดก็ยิ่งเค็มวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูสูตรของคุณป้าว่าจะแกงยังไงนะสูตรมันจะเป็นยังไงเนาะสูตรมันจะเป็นยังไงเนาะก็อ่าดูครั้งหนึ่งก็จำได้ทั้งทั้งตลอดชีวิตแล้วแหละเนาะวันนี้มีพริกสดแล้วนะคะอ่ะใส่ไป เผ็ดๆวันนี้รับรองไม่เค็มเหมือนวันก่อนแน่นอน
ตามเลยนะคะ แต่เราจะมาในลุคนี้ แบบนี้ไม่ได้ เราจะเปลี่ยนลุคเป็นพี่ลิซ่านะคะ ซึ่งหน้าตาไม่ผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะ เปลี่ยนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีตึ้งๆเต้น ตามไปดู วิกของเรายังแบบว่า ยังมีเหมือนเก่า <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเลยนะคะ จากน้ำจิ้ม อ่านะคะ ลูกชิ้นยืนกินของเรานะคะ ซึ่งจะบอกว่า อ่า อันนี้นะคะ เราก็รู้สูตรใน YouTube มาที่เขาสอนเนาะ แต่ว่าจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็วันนี้จะพิเศษนิดนึงคือเต้นก็คือน้องไม่เคยเต้นมาสักครั้งในชีวิตเลยนะคะ เต้นก็แบบว่าบ้าๆบอๆนะคะ <laughs> แล้วอีกอย่างวันนี้คือตั้งใจมาก ซ้อมมาตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนตอนนี้ ประมาณแบบว่า
บ่ายสอง
บ่ายสองแล้วนะคะ ซึ่งน้องก็แบบว่า เป็นตอนแบบว่า เอ่ออะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไหน หอมแดงมีที่ หอมแดงมีที่น้องแต่ว่าเรียกน้องคิงออกมาให้นะมานั่งมานั่งใกล้ๆลูกชิ้นแตกก่อน อะไรอะ ที่ใส่ไหน
ไส้กรอกนั่งกิน
ต้องดื่มกินเราดื่ม ลุกสิ
เอาที่ก่อนนั่ง ลูกแม่
น้องจิ้มจะกินไส้กรอกนั่งกิน เออมันเขาจะเรียกว่าเหมือน ลูกชิ้นยืนกินนะคะ ร้านลูกชิ้นยืนกิน แต่ว่านั่งดีกว่า
นั่งทำไม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเหล่าเงินเมืองยางนะคะ วันนี้ก็ อืม จะไปไหนเอ่ย มีหมวก มี เสื้อคลุมพร้อมไปไหนนะ วันนี้พร้อมไปไหน <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย เดี๋ยวปิดประตูค่ะ ไปไหน
งูไม่มีหรอกมั้ง
โอ้โห
พี่จะบอกว่างูคงไม่มีหรอก
ตกใจหมดเลย ขาสั่น มา มา <laughs> เอื้อยเข้ามา แต่ว่าเมื่อกี้เข้ามาตกใจเลย <laughs> น้องหลังก็พยายามจะจะ คิดอยู่ คิดอยู่แล้วแบบมียืนมีเอ่อหันไปเจอเลย <laughs> ตกใจหมด มา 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 มาช่วยว่าภาษาอีสาน